สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Redmi 9A นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตบวมจนดันฝาหลังอ้าออกมานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยติดตามผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดใต้ฝาหลังนะครับ เพื่อจะทำการเปิดฝาหลังนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ จะใช้ไพ่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นพลาสติกอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการสอดเข้าไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดนะครับ อันนี้นะครับ ฝาหลังก็จะครอบไว้เฉยๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าไม่เคยซ่อมมานะครับ ก็ฝาหลังก็จะแน่นนิดนึงนะครับ แกะฝาหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาฝาหลังวางไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ไขควงนะครับ ไขน็อตนะครับ ให้หมดทุกตัวนะครับ เพื่อจะเปิดฝาครอบเมนบอร์ดออกนะครับ พอเราไขน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับ เราก็จะใช้แหนบนะครับ หรือว่าท่านใดใช้เล็บแกะออกก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการเอาแหนบนะครับ แกะสายแพรแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อกันไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็เป็นสายแพรตัวชาร์จนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาแกะแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้จะมีกาวอยู่2ฝั่งนะครับ เราก็ต้องแกะกาวนะครับ จะมีที่ดึงให้ตัวสีดำๆนะครับ เราก็ทำการดึงก่อนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะฝั่งขวานะครับ ในการดึงนะครับ เราก็ไม่ต้องดึงให้สุดนะครับ ดึงให้พอยืดแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ ถ้าดึงสุดไปมันอาจจะขาดก็จะแกะลำบากนะครับ ดึงแบบผมนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะครับ พอดึงออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ทำการดึงแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้แบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ แล้วเราก็นำกาวยางนะครับ ติดใต้แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ วางลงไปนะครับ ก็เป็นแบตยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมอก.รองรับมาตรฐานนะครับ แล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่แล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่แพร ตูดชาร์จกระจอก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แพรแบตเตอรี่นะครับ กดให้เรียบร้อยนะครับ เช็คให้เรียบร้อย แล้วเราก็นำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ มาครอบกลับนะครับผม แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ไขน็อตกลับไปให้หมดทุกตัวนะครับ อันนี้ผมวางให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ มันจะง่ายต่อการไขกลับนะครับ เพราะว่าน็อตแต่ละตัวโทรศัพท์แต่ละรุ่นก็คือน็อตจะตัวไม่เท่ากันนะครับ เราวางให้เป็นจุดนี้ก็คือจะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับ พอเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำฝาหลังนะครับมา ครอบกลับไปนะครับ โดยใส่จากด้านบนก่อนนะครับ ให้ลงล็อกแล้วก็ทำการไล่กด ไปทั่วๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกดแรงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำ ถาดซิมนะครับใส่กลับไปนะครับอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการ สาธิตการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Redmi 9A นะครับสำหรับท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ